ตื่นขึ้นมาท่ามกลางแสงแดดอุ่นไหว เสียงลมพาใจให้ลอยไปไกลเก็บกระเป๋า ไว้ ไม่มีใครบังคับฉันโลกทั้งใบกำลังรอให้ฉันไปเจอ ทุกก้าวเดินคือเรื่องราว Every step I feel alive ทิ้งความกลัวไว้ข้างทางไป Let's fly, let's try tonight บนถนนสายนี้คือฉัน เดินตามฝันไม่ต้องมีใครนำทาง Just me and the sky so wide ใจฉันเปิดรับทุกแสงใหม่ในทุกทาง Yeah, I'm finding who I am tonight. ภูเขาทะเลเมฆขาวกับฟ้าใส ทุกที่มีเสียงหัวใจให้จำไว้ แม้หลงทางก็ยังยิ้ม ได้ เพราะทุกเส้นทางคือบทเรียนในใจ ทุกฝันยังคงเรียกฉันไป I come alive ไม่รู้จุดหมายจะอยู่ที่ไหน แต่หัวใจรู้ดี inside บนถนนสายนี้คือฉัน เดินตามฝันไม่ต้องมีใครนำทาง Just me and the sky so wide ใจฉันเปิดรับทุกแสงใหม่ในทุกทาง Yeah, I'm finding who I am tonight.
ลมพัดพาเสียงเพลง ฉันขอบคุณทุกความเปลี่ยน Every moment's mine. I'll shine, I'll fly, I'll be alive. บนถนนสายนี้คือฉัน เดินตามฝันไม่ต้องมีใครนำทาง Just me and the sky so wide. ใจฉันเปิดรับทุกแสงใหม่ทุกทางที่เดิน Yeah, this road is me tonight.
ก็สวัสดีครับมาพบกับผมเอ็มทางสายแคมป์นะ วันนี้เรามาที่ All Camp นะครับ ซึ่ง เป็น งานร่วมระหว่าง คนหื่นแคมป์นะครับ แล้วก็ทุลักทุเลนะครับผม เดี๋ยวเราพามาดู เต็นท์พี่ๆกันนะครับว่า นี่วันนี้เขากางอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะแบ่งกันเป็น2ฝั่งนะ นี่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นของ แก๊งทุลักทุเลนะครับ แล้วก็ พี่ๆคนหื่นแคมป์นะ จะอยู่ฝั่งขวา นะครับ เต็นท์แต่ละเต็นท์ก็ สวยงามมากนะ ก็จัดเต็มนะครับ โอ้เต็นเตอร์สีขาวสวยมาก
ต้องเปลี่ยนเลยเนี่ยโตไปดีไซน์
ตัวนี้นะครับ วิดาดิโดนะครับ สีเหลือง สวย โอ้เซตจัดเต็ม จัดเต็มจริงๆพี่ <laughs> จัดเต็มทุกที่เลยไหมเนี่ย
ถึงไม่ตกก็เลยจัด เดี๋ยวก็เก็บแล้วเขาเต็ม นอน
อันนี้ของพี่หนุ่ยนะครับ Animal Camp นะ พี่กลางก็เจกลานนะครับ
อันไหน
เฮ้ยแต่มันต้องรุ่นพิเศษด้วยนะ ทองแดงไง
ไปชุบเอาดีกว่า
เออไปชุบเอา ตามโคตรแพง
<laughs> ดีครับพี่
เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน ทองแดงทองแดง ไปซื้อของจีแล้วถูกไหม5,500
แต่แถบนี้ไปน่าจะเป็น all black นะครับ
แมนโคน
เหมือนเป็นงาน มินิ all black นะ
ได้มานี่ เพราะที่แรกจะเล่นทีม
อันนี้ของ
ไม้แต่ว่าเปลี่ยนเป็น
คุณเท่นะครับ คุณเท่คอนะครับ นะมาธีมดำสวยมาก ครบชุดเลย นะ
จะจุกขาขา
เป็น cot ตัวใหม่นะ
เหนื่อยยุ่งเลย
สวยสวย สวยมาก
มีคนโพสต์ขายผ้าดำอยู่เห็นมัน ขายอยู่ไปถาม หน้าหลังน่าจะ4,000นะ
เป็น cot ที่กาง awning ได้หลายรูปทรงมากนะ ที่ผมดู ไม่ต้องห่วงเรื่องฝนเรื่องแดดเลยนะ ตัวเดียวจบนะครับ
ไปลงพี่อย่าเพิ่งหันมานะ
หวัดดีหวัด อ้าว หันเลยเนี่ยแหละ จังหวะนี้แหละ
ไม่เสร็จเลย
<laughs>
อันนี้ช่องอะไรเนี่ย
ทางสายแคมป์พี่ ผมเอ็มไง
อ๋อ
เอ็มที่นั่นนะที่เคยบิวของนั่นน่ะ
เอ็มไหนวะ
นั่นไง เอ็ม
อ๋อไอที่ไปสั่งไอแผ่นพี่บู้นะ
ไม่ใช่แล้วคนละเอ็มแล้วพี่
อ้าว คนละคนเหรอเฮ้ย แผ่นข้างของ
อ๋อใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
เอ็มอ่ะ เราดิ
คุยแกมากแกขายของเยอะ
ขายของ
โอเคปรึกษากันแล้ว
<laughs> รีบกาก่อน
วันนี้ก็เอาแผ่นพี่บู้มาแต่ว่าแผ่นพ็อปนะ
อ๋อครับ
ไม่ได้แผ่น อะไร ก็ใส่ผ้าไหม ที่จะทำมือ
นี่เต็นท์มาร์กเหรอ
อันนี้ของเรานะครับ
หรือเต็นท์มาร์ก
นี่
จะเอา
เราก็จัดอย่างนี้นะ อยู่ใต้
อะไรเจดีนะ
V House M เนาะ แล้วก็ กลาง เจกลาข้างในนะครับ ประมาณนี้ อ้าว อันนี้กล่องใครอะ
อะไรต่อเรื่อยเลย
ของผมพี่
เฮ้ย ยังดีเอามา ยังดีไม่อยู่ข้างบน
จะไปข้างบนยังไง
ใช้คันของเรา
ไอ้ที่นอนอะไรต่างๆอยู่ข้างบน คอร์ดเนี่ยอยู่ข้างบนหมดเลย
หมู ข้างหน้าก็มี ใกล้ๆเลยออกไปข้างหน้าเนี่ย
ผมจะซื้อบุหรี่
อ๋อเหรอ
เอาเนี้ยชอบเอาไว้จับซื้อมาตอนย่างซื้อมา
เรามาดูฝั่งนี้นะ ทุลักทุเลนะครับอันนี้ของคุณพีเตอร์นะเป็นโตเกียวคาร์ฟนะครับแล้วก็ เจกล่าเนาะอันนี้ก็ TF สีแดงนะสวย สายเบาๆนะครับ อันนี้ TF 3P สีเทานะครับ นี่ กำลังดีเลย สวยมากสีเทา นะ สตาร์3นะครับ
ผมฝากถ่ายรูปนะครับ
เฮ้ย
ผมเลิกแล้ว
จานต้องมาช่วยผมถ่ายดิ
ทีมผมตากล้องเยอะมากแก๊งผมอ่ะผมเลิกแล้ว ผมไม่ได้ถือกล้องทำไมแล้วเนี่ย
โอเคก็ประมาณนี้ครับ รอบๆ ก็เป็นงาน X เล็กๆนะครับสำหรับ วันนี้ ก็เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะ น่าจะกางทาร์ปกันตรงกลางแล้วก็นั่งคุยนั่งกิน นะครับผม วันนี้เราก็ เหมานะครับเหมาทางด้านหน้านะครับโซนด้านหน้าทั้งหมดเลยที่เป็นร้านหินนะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ
เปิดฝาทิ้งแม่สิบฝา
ใครเป็นซีโอบ้างด้วย
พี่อะไรนะที่เขาทำงานรีวิวอ่ะ ไปบอลตัวเนี้ย เดินถ่ายแต่แบบ ผมเห็นแค่นี้เลยผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรผมรู้ว่ามันคือไอเทมไม่เมื่อก่อนผมใช้ ชี้กับผมแม่วิจารณ์เนี่ยว่าบอลกับตัวใหญ่
ถ้าผมคิดว่าเป็นไม้ไอโม่
วางไว้เฉยๆแล้วแต่ชอบ
ใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่สวยเพราะผม
แต่850ผมว่าต้องแจกเป็นแล้วแหละ
คุณมีแจ็คหลาแล้วคุณไม่มีคมแจ็คหลาเหรอ
แจกอยู่แล้วเต็นท์
ไม่ได้
พี่เอาเป็นมอเตอร์เขาลูกขึ้นแจ็คลาเลย
เป็นเงาเงามืด
พลาดแล้วของรางวัลเลยมีเก็บมาด้วยกับโต๊ะสีน้ำตาล แล้วก็
colorful ไงที่เราเป็นผู้นำ colorful
อะไรเงี้ยแบบ
ไม่แต่ช่วงนั้นน่ะ colorful มันยังไม่ค่อยนี่
ลองใช้ประโยคที่แซวพี่เติ้ลน่ะวิจารณ์เป็นนี้หน่อยดิ
ไม่อันนี้คือดีกว่า กับวันนั้นที่ ของพี่เติ้ล
มีหามใช่ มาราคานี้จริง
เดี๋ยวมาฉาดเดี๋ยวพี่ส่งคลิปไม่นั้นให้เปิด
ยาระบายสักแก้วทั้ง work มาก
พี่ติพี่เดี๋ยวเหยื่อเข้าไปตอนบ่าย 2